แคอยค่ะคอยก็นี่ไงม <c oughs> ันเขียนแกงอ้ออ่างใช่ไหมอฟแวร์เอาหรอฉันเอาหัวลงมาข้างล่างเยอะไปหน่อยอ่านเป็นแกงคุ <c oughs> <c oughs> เป็น e เนซนเซอร์ด้วยอาว a Mirage day วันที่คุณสะดวกสบายกว่า enjoy กันได้มากกว่าสนุกกว่าบราดประโยชกว่ามิสูชมิราชให้คุณได้มากกว่า เกียดอยู่ยาวคนของไปเหมือนเราอยู่ประมาณห้าเสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับปอจากกล้วยอีกครั้งนะครับกับรายการไลฟ์จาก The Cup Channel ครับเยทนะ้ทำไมกล้วยมองนะทำไมวันนี้ต้องมีอะไรเนี่ยฮะฉันดีใจเรามานดัดเจอกันทําไมนเงี้ยฉันอารมณ์ดีฉันดีใจที่ที่วันนี้ฉันจะได้ไปที่เย่าใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้เรามีภารกิจนะฮะพา รถยนต์คันนึงนะคะซึ่งก็คือวิ i ุ i ชิมิว่าชันเองที่อยู่กับพวกเราดู <ใน S 2> เยอะ์น,น้นาองดีใจกว่ากูอีกเนาะใช่เพราะว่าวันนี้เราจะพาน้องเขานะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเราจะไปที่ไหนวันนี้เราจะไปเขาใหญ่กันใช่เขาใหญ่จริงๆเพราะฉันพิสูจน์มาแล้วไปเนี่ยเพราะว่าเราต้องการอยากจะนำมิล่าเนี่ยไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วเราอยากจะดูว่าสมรรถนะของรถเวลาที่วิ่งทางไกลาย,ยาวๆรวมถึงการขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ยมิล่าเนี่ยสามารถพาเราไปได้ ไหวมใช่แล้วก็เราอยากจะให้ทุกๆคนพิสูจน์ได้เห็นกันเลยว่าเวลาเอารถอีโคคาอย่างนี้เนี่ยไปต่างจังหวัดมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นยังไงกันบ้างเนาะหลายคนคงสงสัยว่ารถเครื่องพันสองจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองให้ดูว่าไหวหรือไม่ไหวแล้วก็รู้กันโปรแกรมวันนี้มันแน่นเอียดมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราต้องรีบออกเดินทางกันแล้วเพราะว่าเริ่มสายละไปไหมเร่งแล้วรีบไปกันดีกว่าไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าไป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  เอาล่ะกลัวจุดหมายแรกวันนี้เราจะไปไหนกันดีก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปพักกันที่รีสอร์ทที่เขาใหญ่ชื่อออโรรารีสอร์ทแต่ว่าแต่ว่าก่อนหน้าเราจะไปแวะกินข้าวกลางวันกันที่ร้านครัวเขาใหญ่ก่อนใช่เพราะเป็นร้านโปรดของพวกเราแต่ก่อนอื่นเลย้าะขอไปเติมน้ำมันก่อนถูกต้องแต่ว่ายังไงดีกว่าเดี๋ยวเราใส่ GPS ก่อนดีไหมเราให้คุณเนวิเกเตอร์เขานำทางไปดีไหมได้ก็ให้เนวิเกเตอร์นำทางโดยการใส่ค้นหาพิกัดใช่ไหมเดี๋ยวฉันขอหาพิกัดก่อนนะเพราะฉันเซฟเอาไว้ เข yeah, ้าใจไมว่าต้องขอพัก <c oughs> อนนี้มากาแฟนี่ค่ะคุณกิตตีค่ะ สวัสดีครับวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นรถที่เลี้ยงให้กับน้องๆสองคนที่มากับบิรารแต่จะให้ผมนั่งบิรารสก็กระไรอยู่นะครับก็ต้องเป็นนี่ฮะแลนเซอร์ EX 2 0 0์สองนดขับตลอไปอนันดาเลยพี่ขับตลอดไปอนันดาเลยเป็นอนันดาใช่อนันดาสู้ฉันไม่ได้หรอกแต่รนรอเนเชคุณวิตาอยต่อยตอยดูหมาตัวนั้นสิวมทยมีสีขาเนี่ยไหนกูเห็นอยู่สตัวเนี่ยจบละไป ไปต่อเถอะสมปองรายงานสมัยถ่ายภาพปายู่ลไปกันเถอะ ที่ขึ้นมาผ่านช่วงแบบความช่วงชัยอะไรเงี้ยมันก็เป็นเนินแบบสูงขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ <c oughs> คือมันก็มีบางช่วงที่แบบว่ามันเป็นเนินสูงอะ่ะก็สามารถขึ้นมาได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าด้วยความที่ว่าใช้เกียร์ CVT ความต่อเนื่องของเกียร์กับเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เลยทาแบบปื๊ดไปด้วยกันได้เลยแต่แบบว่า,าจจด้วยความที่อาจจะชะลอบสูงนิดหนึ่งด้วยความที่เครื่องเล็กงานก็เลยแบบอะไรอย่างเงี้ย ปลาปาลาถึงร้านแล้วเราไปกินข้าวกันนี้เราไปนั่งตองโต๊ะไหนกันเลยจองัแลวนครนันนคือเมื่อกี้เราก็แบบว่าไปถึงที่พักกันแล้วใช่ไหมหรือเราก็ เดี๋ยวเราจะไปที่กุทยาแห่งชาติเขาใหญ่การแบบจริงๆจังๆสักทีใช่เพราะว่าเราอยากไปสัมผัสธรรมชาติเพราะว่าเราประทับใจกับภูมิทัศน์ของเขาใหญ่แล้วก็ประเทศไทยมากคือแบบก็ไปสัมผัสธรรมชาติด้วยแล้วก็เอามิราดเนี่ยขึ้นไปบนเขาใหญ่กุทยาแห่งชาติเขาใหญ่เลยจรงๆๆจงจิงๆจังๆเพราะว่าทางขึ้นเนี่ยมันก็ชันใช่ไหมแกใช่คือเราก<อ>็จะเป็นพิสูจน์กันเลยว่ามิราดเนี่ยขึ้นเขาอย่างเขาใหญ่เนี่ยไหวมากคนไทยมักจะถามว่าโอ้ยวิ่งต่างจังหวัดไหวไหม ขึ้นเขาไหวไหมเครื่องเล็กแค่นี้คันแค่นี้ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยเป็นคำถามยอดยิ้เลยแกแลงมาถึงเขาใหญ่แล้วแรกสุดท้ายนะครับก็ มิสูบิชิมิราชเนี่ยสามารถพาเราขึ้นมาถึงจุดหนึ่งของอุทยาในแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งก็เป็นหอส่องสัตว์นะฮะตรงกลางอุทยานแห่งชาติก็ขึ้นมาได้แล้วแล้วดูสิตรงนี้รอบข้างนี่คือแบบถึงแม้ว่าจะมีฝนตกแต่แบบว่าทิวทัศน์มันสวยมากเขาอยากให้ดูจริงๆเขาใหญ่จริงจังเลยคือแบบว่าเมฆก็แบบลอยต่ำลงมาประทะดูดีมันเป็นแบบหมอกหมอกอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รารู้สึกว่โอ้โหรับประเทศไทยขึ้นเยอะเลยคือเราต้องบอกไ<อ>ว้เลย <พา S 2> ว่ามิสูบิชิมิราชพาเรามาได้ จริงจริงนะเขาหญ่เส้นทางค่อนข้างอันตรายเพราะว่ามันคดเคี้ยวแล้วก็มีฝนตกถนนก็ลื่นแต่มิหลานเนี่ยก็สามารถพาตัวเองและพาพวกเราถึงที่ตะกองเนี่ยขึ้นมาจนถึงหอทรงสารการเขาใหญ่นี้ได้ถือว่าเจ๋งมากถูกต้องถือว่าแบบใช้ได้เลยโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราสองคนขอไปชื่นชมทิวทัศน์ของเขาใหญ่ต่อกันนะครับเพราะว่ามันสวยมากจริงๆเนาะขอเวลาไปชื่นชมมันก่อนดีกว่าแกเดี๋ยวขอไปดูตรงนี้กันได้ไหมฉันว่าตรงนี้มันสวยมากเลยอ่ะฉันชอบเพราะว่าแบบฝนตกคำๆก็จริงนะแต่แบบว่า ฉันขอดด่มดั่สักนิดเถอะเฮ้ยฉันเชื่อแกเชื่อมาเกิดมาฉันไม่เคยขึ้นมาเขาใหญ่เลยเคยขึ้นมาที่นี่แค่ครั้งเดียวแต่ว่ารู้สึกเหมือนกันไหมว่าอยู่บนนี้อากาศอากาศมันสวยมากอากาศมันสะอาดมันน่าแบบบริสุทธิ์แต่กล้องอยากไปดูบ้างมไหมแกเดี๋ยวเราไปดื่มดั่กับบรรยากาศเขออาใหญ่กันดีกว่าใช่เนาะแล้วเดี๋ยวเคยไปดูกันต่อว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนกันโอเคปะโอเคเออา เสร็จยงังจ๊เสร็จแล้วปะปะปะโอเคครับคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับก็สำหรับทริปที่เราขึ้นอุทยานเขาใหญ่ที่ผ่านไปเมื่อวานนี้สำหรับทริปเมื่อวานนี้ก็ได้จบลงไปแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวออกจากที่พักแล้วก็กลับกรุงเทพกันก่อนกลับบ้านเรารใช่เ,เดี๋ยวเราก็จะซิ่งมิราดกลับกรุงเทพแล้วก็ไปเติมน้ำมันให้เต็มถังล้วก็มาดูกันว่าทั้งทริปนี้เนี่ยมิราดใช้น้ำมัน ไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรกันนะฮะ,อเ,อะ,ะเออป,ะป,ะปะ้าป้าป้าไอซ์มิราจเจยป้าป้าป้าคือรถคือรถของเยอะจริงๆเลยเดี๋ยวฉันขับเองฉันขับเองเออเออเงป<ะ>้าอ้อาวผิดคันมึงอยู่โน้นเอ้าวนู่น,นจะขึ้นกันจริงๆซะอีกจะบ้าหรอเปิดรถสิเปิดสิกูแกรักนี่เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขามีคีย์เลสแล้วออจริงๆแล้วกูลืมล็อกแต่เมื่อคืน ก็คลิปนี้เนี่ยก็เ,เป็นว่าเราไปพักกินข้าวเราก็ขับมาจนจะถึงกรุงเทพแล้วเนาะใช่ตอนนี้เราอยู่บนถนนมิตรภาพแล้วออกมาจากเขาใหญ่แล้วตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งวันสองวันหนึ่งคืนที่เราเอาบิดาดมาวิ่งไปกลับเขาใหญ่วิ่งไปทั้งหมดว <ไป S 1> ิ่งไปทั้งหมดส5 3 1าม uh ่กิโลเมตรแล้วมารถตรมกลับ้มานเติกล,ตกลับเนี่ย18.58เราจะมาคำนวณกันเลยนะคะ18.58ว้าวมิซูมิชิมิรานเนี่ยจะมีอัตราสิ้นเปลืองนะ้ำมันเชื้อเพลิงเท่าไหร่กลาง เล้วคือใช้น้ำมันไปทั้งหมดแนั่นเองสิบเก้ากิโลลิตรท้วนนี่ยตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะขึ้นเขาไปนู่นไปนี่ขับไปนั่งไกลอ่ะสิบเก้ากิโลเมตรตอนนี้เหรอทำได้ใกล้เคียงกับที่นิจคุณแบบว่าเคลย์มาไวเลยเออรถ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 มากๆอ่ะก็เอาเป็นว่ามิตซูบิชิมิราสเนี่ยก็เหมาะสําหรับการขับมาต่างหวัดเหมือนกันเนาะเพราะประหยัดน้ำมันแล้วก็ บรรทาต,ตัวรถเนี่ยถึงแมวอาจจะไม่ได้แบบว่ามั่นคงหรือมั่นใจเท่ากับรถยนต์คันใหญ่ๆแต่ว่าก็สามารถเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ต่างๆเช่นเดียวกันก็ประหยัดละโอเครถสิบเก้าโลนีรถจริงๆเราชอบนะรถรถรถนั Weird, ่งรถมากประเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ The f ู o ช c h a า n กับรายการไลฟ์จากพวกเราสองคนตอยและกั้วต like. ้องขอลาไปก่อนแล้วสำหรับคราวหน้าเราจะมีภาคที่สี่หรือไม่เป็นไงขึ้นตามกันใช่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับปาลอบินใช่ไหมใช่ โ okay, okay, okay. อเคโอเคโอเคตรงไหนนะไ,นนะได้ได้ได้ได oh <my> ตไ้ตะก้องรู้ไหมตะก้องมีคนอยากเห็นตะก้องเยอะมากเลยนะมีคนบอกในแฟนเพจมากมายเลยว่าตะก้องเป็นใครไม่ต้องเห็นแล้วดีแล้วเออเห็นแล้วตกใจ